เอ๋ยังไงล่ะเฮ้อุ้ยมันบิงเข้ามาตบเลย โอ้โห มันเห็นเราปุ๊บมันเปลี่ยนตัวปั๊บ คนหล่อก็อย่างนี้ละเนาะสาวไหนได้เจอถึงกับคลั่งนี่ช็อตไฟฟ้าไปก่อน ไปเริ่มเลย วันนี้พาลูก้าลูกรักมาลงแรงดูสิเราจะรอดจากฮันจอมโหดได้ไหม แอบแซบเชื่อมเครื่องก่อนเทคนิคของเราเชื่อมเครื่องไกลๆตรงโน้นเลย เพราะถ้าเชื่อมเครื่องใกล้เราฮันจะมาเจอเราคนแรกมันไม่ใช่เรื่องดีเลยเพราะเราคือตัวปั่น นั่นไงฮันมันไปพังที่เราเชื่อมเครื่องแล้วแสดงว่ามันหาเราอยู่ เพื่อนบอกผู้ราเปลี่ยนเป้าหมาย อย่ามาเจอเราคนแรกกันแล้วกัน แล้วไม่รู้ตอนนี้มันไล่ใครนะ งั้นขอเชื่อมเครื่องใหม่ดีกว่า เฮ้ยเดี๋ยวหัวใจเต้นแรงไม่นะมันมาเจอเราแล้ว โอ้โหแสดงว่ามันตั้งใจเดินหาเราคนเดียวเลยเนาะ แถมมันก็เจอเราด้วย เฮ้ยมันตีหมอกทะลุกำแพงพอดีเป๊ะเลยหลบไม่ทันว่ะ ไม่นะ มันวิ่งเก็บงานช็อตไปก่อนโอ้โห ดีนะที่ช็อตทันเอาสิ จุกถึงไหนถึงกันว่ะ เครื่องยังไม่เสร็จสักเครื่องเลย ไม่มีคนตีหมอกว่าว น่าสงสารจริงๆตามมาเลยตามมาเลยไม่ได้กินง่ายๆนะคะ ยังไงสิยังไงจะหาจังหวะตีหมอกเหรอตีได้ปะล่ะ เอ้ามีคนหลงแจ็คเราอยู่นี่แหมแค่นี้ก็หลงซะแล้ว ถ้าเราไม่ยืนรอนี่คงไม่เห็นใช่ไหม มาเปลี่ยนมุมบ้างตามมาเลยเหลือ3เครื่องแล้ว ไหนหมอกไม้ยังวายตีไม่โดน เอาดิมาดิตีอะไรอ่ะตีอากาศเหรอ นี่เบิ่งซะกระโดดข้ามแผงไม้ไปมาเอางงดิงงดี ยังไงยังไงเข้ามาใกล้อย่างนี้ก็ช็อตไฟฟ้าไปก่อน หมอกในมือสั่นวายตีไม่โดนอีกแล้ว ไปเปลี่ยนมาอีกมุมไม้มีกี่ไม้เปหมวกไม่สงลูกใคร มีคนตีว่าวตีอากาศหลายครั้งเลยน่าสงสารจริงๆ เฮ้ยหมอกมันมาแล้ว มันก็เอาเราสุดจริงเนาะ เอ๊ะเหลือ2เครื่อง งั้นยื้อก่อนเด้อช่วยเราตอนใกล้เต็มหลอดก็ได้ ดูทรงแล้วมันเฝ้าเรายาวแน่นอน มีเพื่อนปั่นอยู่เครื่องนู้นอีกเครื่องล่ะอยู่ตรงไหนอ๋อข้างหลังอีกเครื่องเอ้านาอีฟกำลังจะมาช่วยอุ้ยโดนหมอกเหรอ ไม่เด้อ นายเสีย2แผลเลยขอบคุณมากนะเพื่อน เครื่องก็ใกล้จะเสร็จแล้วถ้ามีคนใดคนหนึ่งล้มก็จุดเลยเด้อ นาอีฟก็พยายามบอกเราสูดมาทางนี้เพื่อน เอาโดนตีไปอีก จุดเครื่องเลยเหรอนาอีฟติดไถอยู่น่าจะล้มแน่นอนนั่นไง ขอโทษนะเพื่อนล้มแทนเราเลยเอาไง แจ็คมันกลับไปหานาอีฟว่ะ มันเปลี่ยนตัวแล้วแถมฮันมีตาแดงด้วยช่วยยากมากๆเราคงไม่ได้ไปช่วยนายนะ ต้องออก3แล้วแหละโอเคเพื่อนอยู่ประตูนี้กันหมด เราออกเลยเด้อเพื่อนอย่างไงพวกเราก็ชนะอยู่แล้ว เทเลมาหรือก็โดนช็อตก่อนออกดี แต่เราช็อตไม่โดนว่ะ Game แรกเร็วไปงั้นไปต่อเกมที่2กันดีกว่า ด่านโบสสีชาตินี่มุมแอบแซบและก็ค่อยเชื่อมเครื่องไปที่เครื่องไกลๆไหนดูซิมีเพื่อนเข้าเครื่องแล้ว2งั้นเอาเครื่องไกลๆตรงนู้นเลยละกัน ไปแล้วเราก็ไปหาปั่นไฟ เมลี่เปิดกระจกอยู่ตรงสุสานเราเกือบวิ่งไปทางนู้นแล้ว ดีนะวิ่งได้แค่นิดเดียวขอล่ะขอให้ฉันได้พักสักตาบ้างได้ไหมอย่าให้ฉันได้เจอคนแรกเลย ตาไหนตาไหนก็โดนไม้แรกตลอดดวงมากับฮันซะจริงๆฮันก็ไม่รู้อยู่กับใครนะเชื่อมเครื่องใหม่ก่อนดีกว่า โอเค ผู้ล่าอยู่ใกล้ตัวฉันฮันอยู่กับสาวน้อยไล่กันอยู่ข้างหลังเรานี่เอง เอ้าโดนตีไปแล้วหนึ่งจุกมันให้ได้เด้อเพื่อน เครื่องที่เราเชื่อมไปใกล้จะเสร็จแล้วเอ๋หัวใจเต้นแรงสาวน้อยจุกมาแถวนี้เหรอ เอ๋ยังไงล่ะเอ๋อุ้ยมันบิงเข้ามาตบเลย โอ้โห มันเห็นเราปุ๊บมันเปลี่ยนตัวปั๊บ คนหล่อก็อย่างนี้ละเนาะสาวไหนได้เจอถึงกับคลั่งนี่ช็อตไฟฟ้าไปก่อน อุตส่าห์ไม่ได้เจอคนแรกแล้วนะแต่มันดันมาเห็นเรา หนุ่มหล่อเสน่ห์เหลือล้นอย่างเราใครเห็นก็ทั้งรักทั้งหลง ทรงงานหนักจริงๆเอาดิตามได้ก็ตามมาเลย จุกให้สุดถึงไหนถึงกันมาเข้ามาในโบสถ์เล็กต่อนะเปิดกระจกเหรอตีโดนปะล่ะ ยังไงสิยังไง วายตีก็ไม่โดน แล้วสลับร่างเข้าไปในโบสถ์ทำไมจ้าแมรี่จ้าสลับผิดเหรอ งั้นจุกต่อไม่รอแล้วนะ มาวิ่งยาวๆในโบสถ์ใหญ่เลยมา เหลือ3เครื่องแล้วปั่นไฟกันยาวๆเลยเด้ออุ๊ยเปิดกระจกดักหน้าแต่ก็ไม่โดน เงาจี้หลังมาติดๆสลับร่างมาเหรองั้นก็เอาไฟฟ้าไปกินซะ ตามมาตามได้ก็ตามมาโอ้โหเฉียวตูดไปนิดเดียวว่ะ กูรอดมาได้ยังไงวะเนี่ยแต่จังหวะนี้ ไม่รอด เหลือ2เครื่องแล้ว เครื่องก็น่าจะทันอยู่นะ นี่ไม่ได้ต่างกับเกมแรกเลยนะเนี่ยเราจุกอยู่คนเดียวทั้งเกม นี่มันชีวิตวนลูปชัดๆ แล้วก็คำพูดเดิมๆเพื่อนยื้อไว้ก่อนเถอะช่วยเราตอนใกล้เต็มหลอดก็ได้ เหลือเครื่องเดียวแล้วโอเคเลยเครื่องก็น่าจะเตรียมแล้วแหละ แมรี่มันก็เฝ้าสูดเพื่อนระวังขอวิ่งแบบไม่คิดชีวิต นายไม่ต้องบล็อกเราเด้อเราจะจุกมันเอง ตีไม่โดนอีกแล้ว เวียนเทียนตรงนี้เลยเวียนเทียนยาวๆเลยตามได้ก็ตามมา อยากจูกี่ชั่วโมงละแมรี่บอกเราได้นะลูก้าสายจุกในตำนานคือเรานี่แหละ เอาเวียนเทียนต่อไม่รอแล้วนะ เวียนตรงนี้กี่ชั่วโมงดี เดี๋ยวมันเปิดกระจกวิ่งตรงแบบนี้ไม่น่ารอด จุดเครื่องโอเค มาเลยต่อยาวๆได้อีก กับมุมเวียนเทียนตรงนี้ เอาเวียนน้องเวียนเอาเวียนน้องเวียน ไม่เวียนหัวให้มันรู้ไป เอ๊ะยังไงดักหน้าหรือก็กระโดดข้ามหน้าต่างอีกทีไง แต่ถ้ามันเปิดกระจกอย่างนี้เราก็ต้องฉีกออกก่อน ตามมาเลยตามมาเลยจีหลังเหลือเลี้ยวไงนี่ช็อตไฟฟ้าตี เอาผู้ป่วยออกประตูได้แล้วหนึ่งเฮ้จริงๆแล้วเพื่อนออกประตูไปเลยก็ได้นะทางรับอยู่ตรงนี้ ไม่ต้องห่วงเราเด้อเพื่อนอีกไม่กี่วินาทีเราก็คงต้องล้มแล้วแหละ กระจกมา เอ้ามันกดเทเลไปประตูนู้นว่ะเพื่อน ออกประตูกันไปเลยโอเคสาวน้อยออกไปแล้วเหลือนาอีฟ ถ้ามันยังไม่กลับมาเราน่าจะลุกเองทันอยู่นะ พยายามอยู่กดเลือดตัวเองอยู่อย่าเพิ่งกลับมาเด้อ เลือดก็ขึ้นช้าแท้เหลือเร็วๆตี เอาเห็นเงานาอีฟแล้วกำลังวิ่งมาเหรอฮะมันเปิดกระจกมา เป็นไงเป็นกันวะตีไม่โดนแจ้สลับร่างมาแล้วไงลูกแม่งต่อหน้าหันไปเลย เอาดิจูกต่อเนื้อบอกเลยยาวๆอ้าว ถึงกับกดยอมแพ้เลยเหรอจ๊ะแมรี่จ้า